สวัสดีครับผมเต้ครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผมมากับคันนี้เลยครับคันนี้นะครับ H1 นะฮะปี 2017.18 นะตัวนี้นะฮะตัวนี้เครื่องดีเซลฮะเครื่อง 2005 นะครับตัวนี้นะฮะรวมๆนะฮะสภาพนะครับผมบอกเลยฮะว่าสภาพรถคันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ารถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาชมรอบๆก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงสภาพยางนะฮะสภาพยางตัวนี้ฮะก็ถือว่าได้ขอบ16นะฮะก็ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ฮะเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะฮะรถคันนี้ฝากขายนะครับรถคันนี้ฝากรีวิวนะฮะเป็นรถของน้องฮะซึ่งเขาอยากขายเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้นะฮะก็เลยเฮ้ยพี่เต้ฝากรีวิวหน่อยนะฮะเผื่อว่ามีใครที่ว่ากำลังหาตัวนี้อยู่ฮะ ยางตัวนี้ยางปี 2020 นะฮะตัวนี้นะฮะ มาดูสภาพตัวนี้นะฮะมาดูฝั่งนี้เลยมาดูฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ถือว่าสีสันนะฮะผมบอกเลยครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเก็บสีมาก่อนนะฮะรถบางเดิมสวยนะฮะเห็นไหมครับ นี่รถบางเดิมสวยนะฮะ มันเป็นประตูปรับไฟฟ้านะฮะ กดทีเดียวก็มันเลื่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ หรูสวยผมบอกเลยนะฮะหรูมากสวยมากนะฮะ นี่นะฮะ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะฮะมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับมาดูข้างหลังก่อนนะฮะข้างหลังพูดถึงนะฮะสีสันก็ถือว่า สวยงามนะฮะนี่ เป็นสภาพเดิมเลยนะครับ รถจอดไว้เฉยๆนะฮะนี่ข้างหลังก็ถือว่า คือไม่ต้องเก็บสีนะฮะเห็นไหมครับไม่ต้องเก็บสีนะฮะถือว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขาเอาไปใช้ก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะก็ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ ดูฝั่งนี้ฮะดูฝั่งนี้ก่อน นี่ ฝั่งนี้ก็ถือว่าได้เดิมนะฮะได้เดิมนะฮะก็ประตูจะมีสองข้างนะครับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยฮะเห็นไหมครับ รถหรูๆอย่างเงี้ยก็ได้บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยก็ วันนี้ก็มารีวิวบนเขานะ ก็ถือว่า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะมารีวิวรถบ้านก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับก็ถือว่า เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับนี่สวยงามนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ทุกคนได้ดูดีกว่าครับว่ารถคันนี้เดิมไหม มาดูนี่เลยครับมาดูนี่เลย เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงคันนี้ให้ดูนะครับว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ นะฮะ สังเกตเลยนะฮะสังเกตเหมือนเดิมนะฮะสังเกตดูตรงนี้นะฮะสังเกตดูตรงนี้ฮะน็อตนะฮะเห็นไหมครับ น็อตตัวนี้ไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตตัวนี้ไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะ คือกาวโรงงานนะฮะก็ยังเดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับจับดูแล้วนิ่มๆนะฮะเอามาดูแก้มก่อนนะครับแก้มตรงนี้เห็นไหมครับแก้มตรงนี้ไม่มีการถอดนะฮะไม่มีการถอดนะฮะคือน็อตไม่มีขยับนะฮะนี่ได้แก้มเดิมนะครับ มาดูซุ้มก่อนฮะซุ้มข้างในฮะเห็นไหมครับซุ้มข้างในถือว่าโอเคนะฮะเดิมนะฮะ ยังมีเม็ดอาร์ตฮะยังมีสติ๊กเกอร์มอกนะฮะยังอยู่ครบนะฮะตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ของเดิมโรงงานเลยนะตัวนี้นะฮะก็คือสภาพแบบว่าโรงงานเข้ามาเลยนะครับก็ หม้อน้ำก็ถือว่าเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เครื่องก็ถือว่าแห้งๆแต่ว่าวันนี้คือเอารถไปล้างแต่ว่าไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะฮะก็มันจะมีฝุ่นๆหน่อยนะครับก็ฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะได้น็อตเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่เอาเล็บจิกดูเลยครับเห็นไหมครับเล็บจิกดูเลยฮะก็ได้เดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะนี่ฝากระโปรงเดิม นี่สังเกตดูอาร์ตตัวนี้ฮะเห็นไหมครับ นี่รูตัวนี้ฮะยังเดิมสวยนะฮะ ดูซุ้มฝั่งนี้ก่อน ซุ้มฝั่งนี้ก่อนนะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับซุ้มฝั่งนี้ก็เดิมนะครับเดิมสวยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะนี่แก้มน็อตไม่มีขยับนะฮะจับดูเลยฮะเห็นไหมครับเดิมนะครับ ก็ถือว่าเดิมสวยนะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ทุกคนฟังเสียงเครื่องดีกว่าฮะตัวนี้มันเป็นเครื่องดีเซลนะฮะตัวนี้นะฮะ มาฟังเสียงเครื่องกันฮะ เสียงเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าเดินเรียบนะฮะเห็นไหมครับ ชักดูเลยครับชักดูฮะว่าน้ำมันมีพุ่งครับมีไอป่ะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถมันเครื่องหลวมนะครับก็มันจะมีไอขึ้นมานะครับจะมี บางคันนะครับบางคันก็จะมีแบบพวกเหมือนน้ำมันนะ น้ำมันเวลาเราชักออกปุ๊บถ้าเกิดเครื่องมันร้อนใช่ไหมเราชักออกปุ๊บมันจะมีไอพ่นขึ้นมานะครับน้ำมันพ่นขึ้นมาแสดงว่ารถคันนั้นเครื่องหลวมนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับสภาพปกตินะฮะ พวกเครื่องก็ยังแห้งๆอยู่นะครับไม่มีน้ำมันซึมนะฮะเห็นไหมครับ นี่ คือรถจอดส่วนมากนะครับรถจอดจริงๆนะครับ ถือว่าได้เดิมนะฮะได้เดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูฝั่งนี้ต่อครับ นี่ฮะ ดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ เดี๋ยวผมดึงยางให้ดูเลยครับนี่ ยางตัวนี้ก็เดิมนะฮะเห็นไหมครับเดิมสวยนะฮะเห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะนี่เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเดิมสวยนะฮะ มาดูประตูครับ แผงประตูตัวนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะฮะเห็นไหมครับแผงประตูตัวนี้ถือว่า ตัวนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคือตัดสีตัดดำนะฮะก็ยังสวยยังใสอยู่นะครับยังไม่มี คือรถคือยังไม่ช้ำนะฮะพูดง่ายๆนะฮะยังไม่ช้ำมาดูตัวนี้ฮะมาดูประตูฝั่งนี้กัน ประตูฝั่งนี้ฮะประตูฝั่งนี้ก็ถือว่าได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับ นิ่มๆอยู่นะฮะเห็นไหมครับมันจะมีกาวโรงงานเขานะฮะแล้วก็จะมีพวกแบบเนี่ยสังเกตดูเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรถมันโดนชนโดนเบียดมาเนี่ยฮะตัวนี้มันจะไม่ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมฮะช่างต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนผมบอกเลยนะฮะก็ไม่มีทางเหมือนเดิมนะครับนี่สติ๊กเกอร์เขาก็ยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์เขายังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีการถอดนะฮะไม่มีการแกะนะฮะไม่มีการเอาไปทำสีนะฮะเบียดมาไม่มีนะฮะตัวนี้เป็นประตูสไลด์นะฮะเห็นไหมครับ จะกดทีเดียวนะครับกดทีเดียวก็คือประตูก็สไลด์ออกนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมดึงยางให้ดูนะฮะรถคันนี้นะฮะราคาล้านกว่าบาทนะผมบอกเลยฮะราคาล้านกว่าบาทนะฮะแต่ผมจะดึงให้ดูนะฮะ ไม่มีกั๊กนะฮะไม่มีกั๊กฮะนี่เห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวผมจะดึงดูนิดๆนะฮะ นี่สังเกตดูตัวนี้ฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ ได้เดิมนะครับ จริงๆกันดูไม่ยากเลยนะครับใครจะซื้อรถยนต์มือสองนะฮะดูไม่ยากเลยนะครับ สังเกตดูตรงไหนปะครับ ถ้าเกิดว่ารถแนวนี้นะฮะผมบอกเลยฮะถ้าเกิดว่ารถแนวนี้เนี่ยมันดูไม่ยากเลย แค่เรา เนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าใช่ปะ พอเรากดประตูปุ๊บเราปิดประตูปุ๊บมันจะเห็นไหมฮะสังเกตดูไหมฮะ มันจะปิดสนิทไหม มันจะมีไม่มีแกว่งนะฮะแต่บางรถบางคันนะครับมันโดนเบียดชนมาปึ้งนะครับสังเกตเลยนะฮะเวลาเราปิดประตูนะฮะต่อให้ช่างเคาะซ่อมเก่งแค่ไหนนะครับ บางครั้งนะฮะมันจะมีเหมือนประมาณรางนะครับรางมันจะแบบแกว่งๆนะฮะเห็นไหมครับสังเกตดูเลยนะครับตัวนี้ถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะนิ่งอยู่นะครับมาดูนี้เลยครับมาดูนี้เลยนะครับ มาดูข้างหลังเลยครับมาดูข้างหลังเลย ข้างหลังตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะเป็นมือจับธรรมดานะเห็นไหมครับ สังเกตดูตรงนี้ฮะเปิดฝาท้ายมาสังเกตตรงนี้เลย สังเกตตรงนี้แล้วฮะเห็นไหมครับนี่ สังเกตฝั่งนี้เลยฮะเห็นไหมครับกาวยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ แล้วน็อตไม่มีขยับด้วยนี่สังเกตน็อตตัวนี้เลยฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะฝาท้ายนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะสังเกตเลยฮะนี่ อันนี้คือรอยอาร์ตโรงงานนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตเลยนะฮะ นี่มาดูฝั่งนี้เลยครับมาดูฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับนะฮะแล้วก็สังเกตตรงนี้ นี่สังเกตตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่อาร์ตยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูนี่ครับมาดูนี้เลยครับ นี่มาดูประตูนี้นะฮะเห็นไหมครับจับดูเลยครับ จับดูฮะกาวมันจะนิ่มๆนะฮะเห็นไหมครับ มันจะนิ่มๆนะฮะมันกดแล้วมันยืดหยุ่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วมันแข็งแสดงว่าเขาเปลี่ยนมานะครับเขาทำมาใหม่นะครับ ตัวนี้ถือว่าตัวนี้ได้ฝาท้ายเดิมนะครับ นะครับเปิดฝาท้ายมานะมันจะมีพูดถึงมันจะมีที่นั่งตรงนี้นะฮะมันจะมีเบาะตรงนี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้คือเจ้าของเขานะฮะ
ผู้โดยสารที่นั่ง
ได้ทำการถอดออกนะฮะแต่ว่าเบาะนะเก็บรักษาอย่างดีนะฮะเบาะยังมีนะถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปนะฮะเขาจะเอาเบาะมาใส่ให้เลยนะครับ ถือว่าเบาะครบนะฮะแต่ว่าถอดไว้เฉยๆนะครับ มาดูฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เหมือนกันครับ นะฮะระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมดึงยางดูให้ฮะ คือรถสองข้างนะครับรถสองข้างฮะมันต้องดูให้เหมือนกันนะครับ เดิมไม่เดิมต้องดูให้เหมือนกันนะฮะดึงดูเลยครับเห็นไหมครับ ยังอยู่ครบนะฮะเนี่ยสังเกตอาร์ตข้างบนฮะเห็นไหมครับ แล้วก็สังเกตรางของรถของเขาฮะของไฟฟ้าของเขาฮะเป็นรางนะครับก็ถือว่ายังสวยนะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ คือจริงๆแล้วนะรถทุกคันนะมันสามารถดึงได้ครับ ดึงดูได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ดึงไปแล้วรถจะพังไหมรถจะเสียไหมฮะ ไม่พังครับ เพราะว่ามันเป็นยางครับ มันเป็นยางสามารถที่จะแกะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมารยาทนะครับ ถ้าเป็นมารยาทก็คือต้องขอเจ้าของกันนิดนะฮะ ขออนุญาตเต็นท์นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดไปซื้อรถบ้านก็ขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงนะฮะ เผื่อไปแกะดูเลยครับ เดี๋ยวเขาตกใจนะฮะ นี่สังเกตดูตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ น็อตก็ไม่มีขยับนะฮะ เห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะ เห็นไหมครับ ประตูก็ได้ประตูเดิมนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับ สังเกตดูนะฮะ สังเกตดูว่ามันมีเลื่อนปะ นี่ฮะ เดินเรียบนะ สังเกตนะ มันเดินเรียบนะ นี่ฮะ มาดูประตูฝั่งนี้เลยครับ มาดูประตูฝั่งนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยครับ นี่ อันนี้อาร์ตโรงงานอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะฮะ นี่ยังสวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะฮะ แล้วอะไรป่ะสีนะฮะ สีไม่เคยทำนะครับ ไม่เคยเก็บสีด้วย ไม่เคยเคลมประกันด้วยครับ รถซื้อมาเนี่ยคือใช้แบบจอดอย่างเดียว <laughs> แทบจะไม่ได้ใช้เลยมาดูแผงประตูนี่นะ แผงประตูฝั่งนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ แผงประตูนี้ยังสวยนะฮะ ก็ มาดูอาร์ตประตูนี้ฮะ เห็นไหมครับ เดิมนะฮะ เห็นไหมครับ นี่สังเกตตรงเนี้ย สังเกตสองข้างนะ รถสองข้างดูให้เหมือนกันเลย สังเกตเลยฮะ ฝั่งเนี้ยมันเดิมนะฮะ มันเหมือนกันทั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาดูภายในก่อนครับ ภายในตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ภายในตัวนี้นะฮะ คอนโซลหน้าถือว่ายังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ คอนโซลหน้าถือยังสวยนะฮะ จะมีแอร์แบ็กนะฮะ มีแอร์แบ็ก2ตัวนะครับ พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันนะครับ มีจอด้วยนะครับ จอกล้องรอบคันเลยนะครับ เบาะก็ถือว่ายังใหม่สวยเลยครับ เบาะใหม่สวยมากเลยนะครับ ดูเพดานก่อน ดูเพดานรถกันครับ เพดานก็ถือว่ายังสวยกริบเลยนะครับ ก็ถือว่ายังสวยนะ เพดานก็ฮะ รถถ้าพูดถึงคันนี้ผมบอกเลยนะครับ มันเป็นสภาพแบบว่า มันถ้าบอกว่าป้ายแดงมันก็แบบเนาะก็ใช่นะฮะคือรถมันซื้อมาแล้วนะ มันใช้มาแล้วนะฮะ มันก็ต้องตีแบบเป็นแบบสภาพแบบว่ามือสองสภาพป้ายแดงเนาะ นี่ฮะ เบาะตัวนี้ถือว่านั่งแบบสบายนะฮะเห็นไหมครับ นี่ H1 ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มีครอบครัวนะ เหมาะมากเลยฮะสำหรับที่ใครแบบ ซื้อรถรุ่นนี้แล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ มีครอบครัวเยอะๆนะครับนะฮะก็ถือว่า ขับสบายครับนิ่มนะครับ แล้วก็ที่นั่งก็สบายตัวนี้มันจะมี2ตัวนะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีเบาะธรรมดากับเบาะ VIP ฮะตัวนี้เขาจะเรียกว่า VIP นะฮะเป็นที่นั่ง VIP นะฮะก็จะมีระบบทีวีนะครับ ไฟระบบไฟก็ถือว่า ไม่ได้เปิดมันไม่ได้เปิดสวิตช์นะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนครับไปดูไมค์ก่อนดีกว่าครับว่าไมค์คันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ไมค์ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับไมค์ตัวนี้คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากนะครับไมค์ตัวนี้ฮะวิ่งน้อยจริงๆนะฮะ มาดูไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูไมล์เสร็จนะฮะผมจะสรุปราคาให้นะครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปลองดูนะครับ ว่าไปลองดูว่า รถคันนี้ฮะ ขับดีหรือเปล่าครับ มาดูไมล์กันครับ ว่าไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ตอนที่ไปดูรถมานะครับ ผมก็ตกใจนิดหนึ่งว่า เฮ้ยไมล์ตัวนี้วิ่งน้อยมากเลยนะ มาดูไมล์ตัวนี้นะฮะไมล์ตัวนี้วิ่งโอ้โหวิ่งน้อยมากจริงๆนะฮะ วิ่งแบบว่าโอ้ยไม่น่าเชื่อจริงแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะครับ จริงๆนะฮะไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยไมล์วิ่งอยู่ที่ 18,500นะฮะ17นะฮะ กิโลนะครับ พูดถึงโอ้โห คือคุณซื้อมาคุณไม่ขับเลยใช่ไหม ฮะ นี่นะครับ เจ้าของรถนะฮะเป็นเจ้าของรถก็คือแบบว่าผมใช้มาเป็นมือกล้องผมนะวันนี้นะฮะ เฮ้ยคุณซื้อรถมาคุณไม่ใช้เลยถามหน่อยเถอะ คุณไม่ใช้เหรอคุณซื้อมาทำไมเนี่ย คุณซื้อมาจอดเหรอครับ เฮ้ยไมล์มันวิ่งน้อยจริงๆนะฮะไมล์นี้ผมบอกเลยนะฮะ confirm เลยว่าไมล์เป็นไมล์แท้นะครับ จริงๆนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะมี พวงมาลัยจะมีฟังก์ชันนะฮะจะมีฟังก์ชันก็ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ถือว่าปกตินะเดี๋ยวผม ระบบแอร์ถือว่าปกตินะฮะเย็นนะฮะเห็นไหมครับ เย็นนะฮะก็จะมีกล้องก็คือจะมีรอบคันเลยนะ ฮะจะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ จะมีรอบคันเลยมันจะมีกล้องข้างๆด้วยนะฮะก็จะมี พวงมาลัยฮะจะมีฟังก์ชันนะฮะจะมีแอร์แบ็กนะฮะตรงพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเร่งได้เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเครื่องเสียงปกตินะฮะ เครื่องเสียงปกติฮะดังนะครับ เนี่ยถามไม่ตอบเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยฮะคนที่ถ่ายกล้องให้นะฮะ คือคุณซื้อรถมาเนี่ยคุณไม่ขับเลยไง ฮะถามหน่อยเหอะคุณไม่ขับเลยเหรอแล้วคุณจะขายเนี่ยผมถามว่ารถยนต์มือสองเนี่ย คุณซื้อมาล้านเกือบ1.6 ล้านนะฮะ คุณขาดทุนไปเกือบครึ่งนะ คือเงินหายไปเลยแล้วคุณใช้แค่ 18,517 กิโลอะ แต่17 กิโลผมไม่รู้ไปไหนนะก็คงจะอยู่แถวพัทยานี่แหละครับ <laughs> ทุกคนฮะก็ระบบไฟฟ้านะครับ หยอกน้องฮะหยอกน้องระบบไฟฟ้าก็ปกตินะฮะเห็นไหมครับ เลื่อนปกตินะฮะไฟฟ้าสองข้างปกตินะฮะก็ ระบบทุกอย่างฮะใช้ได้ปกตินะฮะก็ถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากสภาพป้ายแดงมากน้องเขาบอกว่าเท่าไหร่ป่ะ น้องเขาบอกว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเขาไม่อยากขายนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ราคาเขาก็ขายนะ น้องก็ฝากรีวิวนะฮะก็ฝากขายนะครับก็คันนี้น้องเขาบอกว่าขอสัก 955,000ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เท่าไหร่นะฮะคุณได้เท่าไหร่คุณก็ทักมานะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงฮะดี detail อะไรฮะรายละเอียดของรถนะฮะ ก็ทักมาฮะเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปลองกันไป มาลองกัน โอเคครับผมทุกคนฮะก่อนอื่นฮะก่อนที่จะขับรถทุกครั้งนะฮะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อนฮะไม่ว่าจะไปไกลหรือว่าใกล้นะครับก็ตอนนี้ผมจะลองอยู่แถวๆบนเขานะครับก็ชมบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะก็ดูวิวข้างๆไปด้วยนะครับดูวิวทะเลไปด้วยนะฮะโอเคครับผมทุกคนครับไป เดี๋ยวไปลองรถกันดีกว่า พูดถึงนะฮะคันนี้นะครับผมบอกเลยนะฮะว่าขับนิ่มมากเลยครับ ขับสบายมากนะฮะตอนนี้ก็มารีวิวตรงนี้นะฮะก็มารีวิวที่ เขาพระตำหนักนะฮะ บนเขาเลยนะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าราคานะครับถ้าพูดถึงนะป้ายแดงนะฮะ1,500,000 ปลายๆนะก็ตีไป1.6 ล้านเลยนะครับตัวนี้นะฮะ1,600,000เลยฮะตีไปเลยครับแต่วันนี้น้องเขาบอกว่า เขาก็ไม่อยากขายนะเพราะว่าอะไรป่ะ คือรถแบบเหมือนมันซื้อมานะครับซื้อมาป้ายแดงฮะแต่ว่าเวลาขายนี่มันก็ขาดทุนไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่วันนี้น้องเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะฮะขอ 955,000 ได้ไหมฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตัวนี้หาตัวนี้อยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เท่าไหร่นะฮะไหวเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวทักทายกันได้นะครับก็มาคุยกันนะฮะว่า ไหวเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาตัวนี้ผมอยู่ผมบอกเลยนะว่า สดมากสวยมากจริงฮะช่วงล่างระบบช่วงล่างระบบไฟฟ้านะฮะทุกบานใช้ได้หมดนะครับก็มีกล้องรอบคันนะฮะตัวนี้นะฮะ โอ้วันนี้มาบรรยากาศดีมากเลยครับ มาบนเขานะฮะวันนี้นะครับก็มาริมทะเลบนเขาพระตำหนักนะฮะ ก็มีคนมาออกกำลังกายประปรายนะครับนี่ ดูตรงนี้เลย เนี่ยดูทะเลเลยเห็นไหม มืดมืดสนิทนะฮะ <laughs> เหมือนฝนจะตกนะฮะวันนี้เรามารีวิวเหมือนฝนจะตกนะ นี่ฮะ ก็บรรยากาศดีนะฮะ นี่พามาเที่ยวทะเลด้วยวันนี้นะฮะ รีวิวไปเที่ยวทะเลไปนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้รถ นี่ผมบอกเลยฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้รถครอบครัวนะ อย่าง H1 ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะ พาครอบครัวมาเที่ยวทะเลนะครับมาเที่ยวทะเลพัทยานะครับก็บรรยากาศดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ